ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของต้องเตธิตินะคะพร้อมด้วยก้องห้วยไร่เนี่ยออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ของก้องห้วยไร่นะคะได้มีการแจ้งข่าวถึงงานบุญทอดกฐินที่ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ที่จะมีการจัดขึ้นในช่วงบ่ายก็คือเมื่อวานนี้นะคะก็คือ 30 ตุลาคม 2566 ค่ะโดยก็มีการเชิญชวนทำบุญใหญ่แล้วก็ต้องเตเนี่ยเขาก็บอกว่าจะทำตามที่เคยบนเอาไว้ด้วยการที่รำแก้บนนะคะคือด้วยการแต่งหญิงเป็นนางรำอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะคือรำแก้บนที่ตอนนี้เนี่ยภาพยนตร์กำลังจะก้าวสู่700 ล้านบาทนะคะโดยก็จะมีทัพนักแสดงเกือบครบทุกคนค่ะมาร่วมงานด้วยนะคะซึ่งทางด้านของต้องเตเนี่ยก่อนหน้านี้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะหลังจากที่รายได้ของภาพยนตร์สัปเหร่อเนี่ยทะลุ700 ล้านนะคะบอกว่าขอขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่คอยให้คำแนะนำให้กำลังใจแล้วก็คอย support ตลอดการทำงานของพวกเรานะครับขอบคุณทีมงานเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงทุกคนมากๆนะครับที่เชื่อมั่นในตัวเด็กคนนี้สุดท้ายผมไม่รู้ว่าหนังจะเดินทางได้ไกลแค่ไหนอย่างน้อยเราก็ได้เดินทางมาด้วยกันแล้วนะครับขอให้ทุกๆท่านเนี่ยมีความสุขมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่พวกเรามอบให้นะครับผมอบอุ่นหัวใจมากๆนะครับ #สัปเหร่อซึ่งแน่นอนค่ะว่า คือพอเรื่องราวโอ้โหหลายๆคนก็ติดตามนะคะแล้วก็ลุ้นว่าจะมีการไปถึงพันเมื่อไหร่จะแตะพันหรือเปล่านะคะตอนนี้เนี่ยก็กำลังทะยานขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะงานนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวไทยนิวเองนะคะก็มีการลงพื้นที่เกาะติดบรรยากาศสดๆของต้องเตธิติค่ะที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นพ่วงกับ100 ล้านแล้วนะคะพร้อมด้วยก้องห้วยไร่เนี่ยแล้วก็นักแสดงภาพยนตร์สัปเหร่อรวมๆแล้วเนี่ยมีนางรำด้วยอีก200กว่าชีวิตค่ะที่มีการร่วมรำแก้บนในครั้งนี้นะคะก็คือเป็นบริเวณอิหลีน่าคาเฟ่จังหวัดสกลนครค่ะซึ่งต้องเตเองเนี่ยเขาก็ออกมาเผยเหมือนกันนะคะว่าที่ชวนมาร่วมกฐินใหญ่แก้บนในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ชวนให้เป็นการงมงายนะแต่เนี่ยคือการทำตามสัจจะวาจาที่ได้กล่าวไว้นั่นเองค่ะ